สวัสดีครับ MicroInk Sublimation และ Inkman ศูนย์บริการเติมหมึกครบวงจรนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องพิมพ์บัตร ไม่ว่าจะเป็นรุ่น L800 หรือว่า T60 นะครับว่าจะสามารถทำได้ยังไงนะครับ สิ่งที่เข้ามาในแพ็กเกจของคุณเนี่ยนะครับ ก็จะมีถาด เริ่มจากถาดก่อนเลยละกันนะครับ นี่คือถาดปริ้นบัตรนะครับ รุ่น T60 หรือว่า L800 ที่เราจะแถมมาให้ในเซ็ตพิมพ์บัตรนะครับ และตัวเครื่องปรินเตอร์ไม่ว่าจะเป็นรุ่น T60 หรือว่ารุ่น L800 ทั้ง 2 รุ่นสามารถใช้ถาดพิมพ์บัตรใบนี้พิมพ์ได้แน่นอนนะครับผม อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะมาให้นะครับก็คือบัตร PVC card นะครับ ซึ่งเป็นของแถมที่เข้าไปให้ในเซ็ตด้วยทำให้คุณสามารถที่จะพิมพ์ภาพบัตรได้ทั้ง 2 ด้านเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ CD ที่เอาไว้ติดตั้งโปรแกรมนะฮะ ทั้งใน CD นี้จะมีซอฟต์แวร์ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์กราฟิกที่ต้องการในการใช้งานรวมไปถึง template นะครับที่จะมาจัดการในเรื่องของการพิมพ์ภาพนะครับ เบื้องต้นคุณต้องเช็คก่อนว่า ในแท้งของคุณเนี่ยได้โหลดหมึกเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่ของ Inkman MicroInk ของเราจะจัดการให้นะครับ เครื่องปรินเตอร์มีการรับประกัน 1 ปีนะฮะถ้ามีปัญหาต้องการ service ตรวจเช็คหัวพิมพ์ทำความสะอาดติดต่อศูนย์บริการเติมหมึก Inkman ได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ set up บนเครื่องคอมพิวเตอร์กันนะครับ ก่อนที่คุณจะเปิดเครื่องนะครับ คุณเข้ามาดูที่ตัวคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยในตัวโปรแกรมนะฮะเราจะมี แผ่น DVD ที่เราแถมไปนะครับ จะมีแบ่งออกเป็น 4 โฟลเดอร์นี้นะฮะคุณจะเห็น Printer Driver นะครับ เมื่อเข้าไปปุ๊บจะมี driver ทุกตัวเลยนะครับ ทีนี้โฟลเดอร์ที่ 2 ก็จะมีกราฟิกโปรแกรมนะครับ ก็คือเป็นกราฟิกโปรแกรมที่เราพ่วงแถมไปให้ในกรณีที่คุณต้องการ set up นะครับ หลังจากนั้นจะมีไฟล์ template นะครับ template ตัวนี้เอาไว้เป็นสำหรับ guideline ในการวางบัตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ายังไงนะฮะ ที่เหลือก็จะเป็นไฟล์แคตตาล็อกของ MicroInk แล้วก็คู่มือในการพิมพ์บัตรที่เป็นในลักษณะของ ไฟล์ PDF นะครับ เพื่อให้คุณทำความเข้าใจกับมันได้มากขึ้นนะฮะ แต่ในคลิปวิดีโอนี้ผมหวังว่ามันจะง่ายต่อผู้ที่ใช้งานจริงๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้ง driver กันก่อนดีกว่า เดี๋ยวชมกันครับ